บ้านเฮาให้โชคสวัสดีซี่สู่ผู้สุขคนครับผม มาละพี่น้องลาวพัฒนาของอาจารย์ไก่ วันศุกร์ที่ 13 ธันวาคม 2567 เป็นไงพี่น้องเมื่อคืนโชคหมานบ่กับอาจารย์ไก่ เข้าตัวเน้นเข้าตรงๆพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อคืนลาวพัฒนามันออก 318 ล่างคือ 93เด้อพี่น้องเด้อ ของอาจารย์ไก่นี่ เข้าตัวเน้นพร้อมพี่น้อง ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้เด้อพี่น้องเด้อ9กับ9กับ7เพิ่นเน้น9ตัวเน้นเพิ่นก็เน้นให้2คู่ตัวนี้เพิ่นเป็นตัวร่อง ก็เลยมาวงกลมมาซื้อเพราะว่ามันติด7นะเพราะว่ามัน วิ่ง9กับ7นะ เพิ่นว่าเพิ่นมักอาจารย์เพิ่นว่าเพิ่นมักเก้าแห้ง คู่เทียเพิ่นสิเน้นทั้งติดเก้าติด7นะพี่น้อง บาดนี้เพิ่นว่าเพิ่นมักเก้าแห้งมันก็เลยเน้นให้91กับ93ด้วยพี่น้อง เข้าตัวเน้นเต็มๆได้93ตรงๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ FC พี่น้องเฮาก็ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้ ของอาจารย์ไก่ เข้าตัวเน้นเข้าตัวเด่นพร้อมสำหรับผู้ทุนหน่อยก็ซื้อได้จัดได้นะพี่น้องว่าง่ายๆรอด ผู้ทุนหน่อยก็คือจัดได้ นะมาเบิ่งมาตาม มาแลกกันบาดนี้ มาแลกกัน บ่เสียบ่ใส่บ่ได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ตามยุคตามสมัย ศุกร์ 13 ธันวา 67 วิ่งบนล่าง หนึ่ง ออก18แล้วคิดมันหนึ่ง ก็บ่แน่เด้อพี่น้อง หนึ่งก็มาได้ จานยังมาเน้นหนึ่งอีก เอา ขอให้มาคือยังกันงวดมือหนึ่งกันได้มัก เพิ่นว่ามักเก่าแห้งๆ ขอให้มาหนึ่งอีกเด้อจะกินหนึ่งหยัง จับคู่บนล่าง หนึ่ง หนึ่งหนึ่ง มีหอดหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งหก ถ้าพี่น้องมักหนึ่งหากระจัดได้พี่น้องได้อ ถ้าพี่น้องมักหนึ่งหากระจัดได้ หนึ่ง 17 19 หนึ่งหาเพิ่นก็จัดให้แล้วหาหนึ่ง คือเก่าละตัวเดียวกันนะพี่น้องมานำกันได้ เพราะว่าเพิ่นให้บนล่างไปกลับ53 56 57อาจารย์ไก่เพิ่นเขียนมาบนล่างเก้าคู่ตลอดเด้อพี่น้อง เลขสามตัว เลขสามตัว 0 1 1 2 5 3เดี๋ยวนี้เพิ่นให้เลข3ตัว
มันก็เดียวกัน
5 1 6ตัวนี้อาจารย์ไก่เพิ่นให้เลข3ตัว2คู่ บ่เข้าจักพันในเข้าพันในแตก3ตัวจักงวดบอกกันซื่อจังซี่ล่ะพี่น้อง ถ้าเพิ่นให้มาก็ได้ บอกกันซื่อจังซี่ล่ะ แต่2ตัวนั่นแตกดู แต่3ตัวพันในแตกจักงวดอยู่ เพิ่นเน้นให้11กับ16นี่ล่ะพี่น้องตัวเพิ่นเน้นให้ ขั้นติดหานี่ก็คือหา3นี่ล่ะนี่ ขั้นติดหา เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ วันศุกร์ที่13ธันวาคม2567ลาวพัฒนาอาจารย์ไก่นี่ บนล่างเพิ่นให้1กับหาเพิ่นเน้น1ส่วนจับคู่นี่เป็นตัวเน้นพร้อมเด้อพี่น้องเพิ่นมัก11 13 16 17 19 51 53 56 57เพิ่นเน้น11กับ16เด้อพี่น้องเด้อ เลข3ตัวนี่คือ0 1 1 2 5 3 5 1 6พี่น้อง แคปหน้าจอตามนี้ครับผม ถ้ามากระจัดตะขัดกระพานได้เด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ขอบคุณอาจารย์ไก่หลายครับผม ขอให้พี่น้องโชคมันกันสุขผู้สุขคน มื้ออื่นนี่ 2 ทุ่มครึ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านเฮาให้โชคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม